นี่นะครับ ทางออกนาของเรานะครับ เป็นคลองไส้ไก่นะครับ ดูนะครับ จะออกได้หรือเปล่านะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ มา มา ดูนะครับ เดี๋ยวเอียงฝั่งนี้นะครับ ทางแคบครับ ติดต้นยูคานะครับ กะลาจิตูฮะ ไปจะหนีวะ มีแต่ตอยูคานะครับ ดูนะครับ ยกล้อแล้วนะครับ ผ่านไปได้นะครับ กลับบ้านได้นะครับ เสร็จแล้ว